ปรุงรสให้แซ่บหนอช่วยร้องหน่อย บะดังกว่านี้ได้ไหมคะ กินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ให้มั่มเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่
ไก่ย่างรวยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
สุดยอดเลยจ้า เริ่มมาแล้วจ้า ความเร็วเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าท่าเต้นเราต้องขยับไหม ลุยกันต่อเลยจ้า เพลงนี้ต้องยกมือขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ฝนตกบ้านน้องฟ้ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยืมกลัวพี่จะลืมเมื่อลาไกล ไปดูเดือนต่างดาวหรือไปเลสาวบ้านไหนหมู่นี่ดูพี่เปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่บอกตรงตรงขอบคุณค่ะ รักเล่นรักแท้หรือว่าแค่คำคำกลัวตกหลุมรักหัวซักกะมัมว่าใจพี่แห้งแล้งลง พอดอกรักแร่ไปทำมาเทอยู่แถวไหนโทรไปหาก็ไม่รับสายแล้ววันแล้วปล่อยให้น้องงง น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี้ไม่มีแม้แต่ข้อความข้อความคำที่บอกว่ารักที่เคยเคยฝากคิดถึงกันคิดถึงกัน โซโล่จ้า เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโท รศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจะจอรอทุกวันอ้าว งานคงยุ่งนี่หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางน้องคิวเท่าไรคอยนาน คอยนานคิวเท่าไรคอยนานช่วยกันน้องหน่อย จะรักหรือจะหลอกแค่มาหยอกและหลอกให้ฝันเอ้า ฝัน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  หมดรักก็บอกไม่ว่ากันจะได้เลิกฝันในเสียเวลาเสียเวลา ความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ถ้าไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป จะบอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดูทั่ว ช่วยกันโยกหน่อยจ้า นั่งอยู่ก็โยกได้นะคะ เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจะจ่อรอทุกวันเอ้าทุกวัน งานคงยุ่งนี่หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางน้องคิวเท่าไรคอยนาน คอยนานคิวเท่าไรคอยนาน จะรักหรือจะหลอกแค่มาหยอกแล้วหลอกให้ฝันเอ้าฝัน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  หมดรักก็บอกไม่ว่ากันจะได้เลิกฝันในเสียเวลา เสียเวลาพร้อมกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ขอความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ถ้าไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป จะบอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดูทั่ว ต่อด้วย แฟนพุ่มพวงจ้า ฝั่งนี้โยกหน่อย แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวง และจะสำบาย จะร้องเพลงให้แฟนฟังเพลงไทยเพลงหลังพุ่มพวงก็ร้องได้ แฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้ด้านหลังแฟนจ๋าเข้ามาใกล้ใกล้จะบอกอะไรเข้ามาใกล้ใกล้พุ่มพวง พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจทย์ว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วงดูหน้าตาก็คำคม ดูหน้าตาก็คำคมไม่เคยลอกต้มให้ใครๆช้ำสวง ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลายทุกพวง น้ำใจของแฟนๆอยากที่จะตอบแทนด้วยของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจ้าแฟนจ้าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ่งในน้ำใจ แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ่งในน้ำใจ ช่วยร้องหน่อย จะร้อง สุดยอดจ้า พุ่มพวงนี้ยังเป็นโสดอย่าเชื่อใครโจทย์ว่ามีคู่ควง คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง ดูหน้าตาก็คำคม ดูหน้าตา ก็คำคมไม่เคยลอกต้มให้ใครๆช้ำสู ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของมาลัยทุกพวง น้ำใจของแฟนๆอยากที่จะตอบแทนด้วยของมีค่าทั้งปวง ซาบซึ้งในความเมตตา ซาบซึ้งในความเมตตาแฟนจ้าแฟนจ้าที่กรุณาพุ่มพวง แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงซึ่งในน้ำใจ แฟนจ้าที่ยังเป็นห่วงถ้ารักพุ่ พวงซึ้งในน้ำใจ ขอบคุณค่ะ จะร้องเพลงให้แฟนฟังถ้าหากแฟนยังให้กำลังและแรงใจช่วยร้องหน่อย ไม่ได้ยินเลย ยามหลับยามนอนคิดถึงต้นข้าวบ้างเป็นไร ไหนแถวนี้ มีคนจริงใจไหมจ๊ะ ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสะจะจบเพลงแล้ว เริ่มเลยจ้า ขอเสียงหน่อยจ้า คนจริงใจอ่ะขอเสียงหน่อย มีอยู่หนึ่งคน เจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีและติดนิ้วชี้ให้ด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำและชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ เจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยลุกขึ้นแสดงว่าจริงใจ ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ เอามีแฟนแล้วไม่เอารักก็น้อยดียังมีไม่แถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอขอบคุณค่ะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ขอบคุณค่ะ คนจริงใจขอเสียงหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ คนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ รักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้ให้ด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำและชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนรักจริงจากใจไม่เคยเจอ เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย ยกมือหน่อย คนจริงใจใครไม่ยกมือไม่จริงใจ อีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ ต้องเต้นด้วยกันนะ คนดังไปก่อนลืมหลังควายค่ะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าก็ไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนังหลังควายเบื่อเกี่ยวเขียวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตาขอบคุณค่ะ ไปได้ดีมีค่าแล้วลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อรวงได้เจอคนเล็บแดงๆขอบคุณค่ะปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเฉียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวทน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควายขอบคุณค่ะ ช่วยร้องหน่อยนะคะได้เจอ ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเฉียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย เสียงปรบมื ให้สุพรรณบุรีจ้า สุดยอด สนุกมาก สนุกที่สุดนะคะ ขอบพระคุณจริงๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวสุพรรณบุรี ที่ทุกครั้งนะคะ มาทุกครั้งมาเมื่อไหร่ก็ได้รับความอบอุ่นนะคะ ทุกครั้งเลย พ่อพ่อแม่จ๋า หลังจากที่หนูจบแชมป์มา หนูก็เป็นทีมงานเล็กๆนะคะ มีหนู มีย่า คุณครูนะคะ แล้วก็ไปไหนเราก็ไปกัน จนวันนี้นะคะ พัฒนาการขึ้นมานิดนึงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีแฟนเพลงแฟนพ่อพ่อแม่แม่ที่รักในตัวหนูนะคะ แล้วก็เอ็นดูหนู หนูเจอเรื่องราวนะคะ สารพัดเลยนะคะ สารพัดมากมาย กับเด็กอายุ สิบสาม แบบหนูเนี่ยนะคะ <laughs> หนูเจอมาทุกเรื่องราวเลย คุณครูหนูเจอทุกเรื่องราวย่านะคะ แต่สิ่งที่ทีมงานของต้นข้าวสุปรียานะคะทำคือเราก็อยู่ในที่ของเรานะคะ หนูก็เรียนหนังสือ ไม่เคยเลยนะคะ ที่จะออกไปตอบโต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หนูน้อมรับนะคะ ทุกคำติชม เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเองนะคะ ในโอกาสต่อๆไปนะคะ หนูสู้มากับย่านะคะ สู้ความจน วันนี้หนูก็ยังไม่ได้รวยนะคะ <laughs> หนูก็เป็นเด็กบ้านนอกเหมือนเดิม กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ มันก็ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรเลยนะคะ หนูขอให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ฝากให้กำลังใจนะคะ ถึงพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทุกคนนะคะ ด้วยบทเพลงนี้ค่ะ ช่วยกันร้องด้วยนะจ๊ะ แม่แม่จ๋า หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดแฟลชให้หน่อยนะคะ เปิดไฟและโยกไปพร้อมกันนะคะ เป็นภาพความทรงจำของสุพรรณบุรีนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้เจอกันนะคะ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา โยกหน่อยจ้า วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลาน วันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้นเราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ ด้านนี้เปิดแฟลชให้หน่อยนะคะ อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุขและไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ ช่วยร้องหน่อยจ้า แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไรแหละ ดังอีกจ้า ที่รักรักโยกไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็เปิดแฟลชให้หน่อย เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ สุดยอดเลยจ้า ทะเลดาวสวยมากเป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ หนูจะขอจดจำภาพนี้ไว้ตลอดไปนะคะ พร้อมกันแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้รอบนี้ขอดังๆพร้อมกัน เราไม่เป็น ดังกว่านี้ได้ไหมคะ สุดยอดค่ะดังเลย วันที่มันเหนื่อยล้า และได้เข้าใจ ว่า รอบสุดท้ายไปพร้อมกันเลยจ้าแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบสุดท้ายแล้วจ้า ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน เรานั้นได้คำตอบ ขอบคุณค่ะ หนูจะขอจดจำภาพนี้นะคะไว้ตลอดไปเลยนะคะ พ่อพ่อแม่จ๋า ความสนุกยังรออยู่ ขึ้นมาเต้นให้เวทีพังไปเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังจ๊ะ มารำวงกับสอนสุพรรณโชว์กันนะจ๊ะเดี๋ยวหนูก็จะแอบรำอยู่ข้างหลังด้วยวันนี้อยากรำนะคะ <laughs> วันนี้ต้นข้าวสุปรียา ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณบุรีมากๆนะคะที่ยังรักกันเสมอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะตลอดจนจบไลฟ์นะคะและที่สำคัญเสียงปรบมือให้สอนสุพรรณโชว์จ้า สุดยอดมากๆเลยนะคะวันนี้ ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ปรบมือดังๆให้กำลังใจสาวน้อยคนนี้ครับ ต้นข้าวสุปรียา
ขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ
ครับผม